กุ้งก็ตัวพอสมควรเลย
เอาช้อนขึ้นไหม เอาเยอะ
อร่อยว่ะ ครับ สวัสดีครับ ชิ้นชวนกินครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนนะครับ ทาง ที่จะออกจากสวนผึ้งนะครับ เราเช็ค เอาท์มาเมื่อกี้นี้นะครับ จากไฮ ซีรีสอร์ท อ่า ก็จะมาแวะทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ขับมาก็เจอร้านนี้นะครับ ชื่อร้านครัวตะนาวศรีนะครับ ขายเป็นอาหารไทย อ่า แล้วก็มีอาหารหลากหลายครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับในร้านว่ามี เมนูอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วในร้านหน้าตาเป็นไงไปกันเลย ครับ อ่า ปากทางเข้าเขาก็มีอาหารแนะนำ นะ พวกอะไรทอดมัน ปลากายปลากระพงยำชูชี แล้วก็ผัดกะปิสตอกุ้งสดปลาอินทรีแดดเดียว เดี๋ยวเข้าไปดู เมนูกันดีกว่า
เตี้ยแก้มเตี้ยแก้ม
อีแก้มให้แม่มี
ครับ อ่า อันนี้เมนูอาหารนะ แล้วก็ อ่า เบอร์โทร ครับ อ่า เมนูอย่างแรกมาแล้วนะ เป็นผัดกะปิสตอกุ้งสด กุ้งก็ตัวพอสมควรเลย
เอาช้อนขึ้นไหม เอาเยอะไหม
อืม
ไม่ แค่นี้
อืม
เอาช้อนให้พี่ขึ้นเอาช้อนลงมาเอาช้อนให้พี่
อร่อยว่ะ กุ้งเด้งๆเลย รสชาติ ไม่เผ็ดเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมาก กลมกล่อมอร่อยอ่ะ อืม อร่อยจริง
โอ้ไม่มาของเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ครับ เอาเมนูต่อไปก็สามชั้นทอดน้ำปลานะครับ
อ่ะกินดิ
กินแบบไม่ต้อง อืมเยอะ
ก็มีที่ผมพูดเรียกปลากระพง
นะ
มีกระพงทอดน้ำปลาข้างบน มีแต่ปลากระพงเอาไปทำอะไรไม่รู้อะ ปลากระพงราดยำ มีปลากระพงหลายเมนู
อร่อยดี เค็มนิด
แค่ร้านนี้มีหลายเมนูมากเลยเนาะแต่เราสั่งได้
ๆอืม เมนูนี้มานะครับเป็น ปลากระพงทอดน้ำปลา น้ำปลาเขาจะราดมาเลยนะครับแล้วเขามีน้ำยำตรงนี้ กินแบบไม่ต้อง ไม่ต้องราดน้ำยำก่อน อืม อืม
เราจะเอาหนังมันเหรอ
มีก้างนะ
มันจะได้มีนั่นไง
อืม แถวนี้ต้องดูให้
หอมเขาหอมยังดีนะ
ดูดีๆเอาให้ดูใกล้ๆดูให้ละเอียด
ของหนูจะมีติดแบบกรอบ
ปลาทอดร้อน
ไม่อยากกินอ่ะ
กินแล้วเหรอ
มันดูน่ากินเลย แบบนี้น่ากิน
เอาขยับกระดาษให้แม่หน่อย
ปลาเขาทอดแบบเนี้ยเขาแปะแบบเนี้ยก้างมันก็เลยเยอะ เด็กๆกินต้องระวังปลา อืม
โอ้ยจิ้มเข้าไป เข้าไปเลยไม่ต้องกลัวอ้วน
นะ
ยังไงก็อ้วน
รู้สึก สามชั้นน่ะกับสตออร่อย
เดี๋ยวก็จะหมดแล้ว
กินกับข้าวสวยข้าวร้อนๆเอาข้าวไหมใครเอาข้าวอีกไหม
กุ้งตัวเบ้งๆเลย
เดี๋ยวได้ดึงกัน
ครับอ่าเช็คบิลมาแล้วนะครับ ราคาก็ตามนี้ นะครับ ก็มาเจอ ไอศครีมเนี่ยนะครับ อ่าเอาตั้งแต่ปลากระพงเรือปลากระพงสามร้อยเก้าสิบก็โอเค ผัด อ่ากะปิ
ไปไหน
สตอ กุ้งสดนะครับสองร้อยโอเคสามชั้นทอดน้ำปลา ร้อยห้าสิบบาทก็โอเคนะครับ มาเจอไอศครีมทองดีเนี่ยครับ แท่งละเก้าสิบบาท นะครับสองแท่งร้อยแปดสิบไอติมอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาหน่อย อ่า ก็ดูกันไปนะครับ นี่ไอติม แท่งละเก้าสิบบาท แล้วก็ไม่รู้อ่ะ ก็เด็กก็จะกินก็ซื้อมา แท่งก็ไม่ได้ใหญ่นะครับเก้าสิบบาท ก็ดูกันไว้นะครับ ก็พิจารณากันเอาเองแล้วกัน นะครับ ครับ โอเคครับ ก็กินอิ่มแล้วนะครับ อ่า มื้อกลางวันจากร้านครัวตะนาวศรีนะครับ ก็อาหารราคาก็ดู อ่า พิจารณากันเองนะครับ ราคาก็ อ่า พอสมควรนะครับ แต่รสชาติก็อร่อยนะครับ ไอ้ กุ้งผัดกะปิสตออร่อยจริงนะครับสามชั้นทอดน้ำปลาก็อร่อย ปลาทอดปลากระพงทอด อ่า ก้างเยอะไปหน่อยเขาทอดแบบ แล่แล่ยังไงไม่รู้แล่ไม่เหมือนกระพงทอดน้ำปลานะครับ มันก็เลยทำให้กินแต่ละชิ้นมันก็เลยมีก้างนะครับ อ่า โดยรวมกับข้าวก็โอเคกับราคาก็พิจารณากันเอาเองนะครับ แต่สำหรับไอติมนะครับ อ่า ที่เห็นนะครับ ยี่ห้อทองดีอะไรเนี่ยที่เป็นรสผลไม้หรืออะไรแบบนี้มันราคาเก้าสิบบาท นะครับ ราคาแรงไปหน่อยสำหรับสำหรับผมนะครับ ราคาแรงไปหน่อย ก็พิจารณากันเอาเองครับ โอเคครับ ก็ กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอันจบคลิปสวนผึ้งนะครับ ไอซีรีสอร์ท ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ชิ้นชวนกินกดกระดิ่งด้วยกันดีนะครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ